มุดมุด
มุดยังไงจับได้หรอ
เอามุดเลยเนาะโอ้ย
จับป่ามือเป่ามาอยู่ในแหเลย
ยกใส่กล้องยกก่อน
ยกแล้วยกแล้ว
โอ้ยของไงของเก่า เอ้ยได้ทั้งน้อยได้ทั้งใหญ่หันมันข้างมันแน่แต่
กูน่ะน้อยก็ได้ไง
มานำกันทั้งแม่ทั้งลูก
เอาคักมาเอาพี่เอก
จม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  ลงขึ้นมาเลยหมดป่ะหมดหมดป่ะหมดหมดป่ะหมดหมด เอ้ย ปวดว่าไว้บ่คอยอีหลีเว้ย โอ้ยครูของไอ้จงตัวนี่
ลงไปนี่
ป้าบักยิงก็มาบอกโอ้บักกะเทียม
เอา เป็นขึ้นมาหยัง
ครับไปครับไป
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเด้ออีสานบ้านสวนสวัสดีครับ
เข้ามาแล้วเด้อค่ะอีตาอ้วนมาหอดฟังก่อนหมูค่ะเมื่อยหลายพายเรือไง บ่ได้หลายบ่ตา สู้มาหันได้บ่
วันนี้ก็เหนื่อยหน้าดูครับมา ที่หนองแก้ง
แดดคักแล้วค่ะมือนี่
ลมดี
แดดคักแต่ว่าก็ยังลบอยู่ค่ะ
เอาได้กายบอยทุกคนปะ
พ่อยังหยีจมน้ำแล้วด้วยค่ะ มุดน้ำมาแล้วค่ะแบบทุลักทุเลด้วยค่ะ
มากำลังว่าพนักงาน
พ่ออยู่ยังไงยังมาห่วย ตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้วอย่าอยู่ข่อยมาใส่ไม้แม่นล่ะ
แต่จงย่านอยู่ใส่ตะไม้ด้วยค่ะย่านขาของ
เตือนแล้วว่าเนี่ยฮะ ฟัง
ช่วงนี้จะเป็นช่วงน้ำเลิกด้วยค่ะก็เลยเอามาออกมาอย่างจังน้อย พระเกษตรน้ำบ่ตะจง
ตื่นแล้วเพียกคอตื่นแล้ว เลิกจะหันละ
มาแล้วมาแล้ว ขึ้นกินกระเทียงแล้วปลาก็ได้มาแล้ว
หอแล้วหอแล้ว
ขึ้นไปไหมขึ้นไปไหมขึ้นไปไหม
ขึ้นไปไหม
ปลาเด้อค่ะได้บักหลายปลาได้ปลานิ้นแม่บักใหญ่ นี่เด้อค่ะเดี๋ยวจะขึ้นไปเบิ่งข้างบนอีกรอบนึง นี่เด้อค่ะ ค่ะเขาขึ้นไปเบิ่งปลากันข้างบนเด้อค่ะ เด้อค่ะปลาที่เขาจะต้มเด้อค่ะ เขาคั่วแล้วแล้วเด้อค่ะเขาจะสับลงหม้อ หม้อนี่ เพิ่มน้ำสองเทื่อเลยเด้อค่ะ เฮ็ดแปะกำลังเทอยู่ด้วยจาน นี่โอ้ได้หลายค่ะมือนี่
แต่ว่าทำอะไรที่แห้งมาเนี่ย
หลายคนเลย
หลายคน
มันคือมือนั่นตี4 โมงแรงเนาะยายแปะโอ้ย
เดี๋ยวไปแล้ว นี่เด้อค่ะเด้อนี่เด้อปลานี่
ปลานี่จะลาบด้วยค่ะ
แต่ครับมาเลย
เพิ่งเฮ็ดหลายยายแปะมันกินบ่หมดเนาะ
กินมาหมดเสียดาย
เสียดายมันแหม
จ้าเคือ
บ่ต้องอันนี้หรอก
เอาเมื่อไม่ได้กินก็บ่ได้กินให้หมากินคือเก่าไหม
แม่นมันสิอยากอีกเนาะ
ย่างย่าง
เอาใบตองมาเลยนะจ้า ถามไปเลยเนาะ
ยายจง ปลาบูเจ้าได้ขึ้นมาจากตัว
เออกูเห็นเด้เห็นตัวเดียวนี่ผมกลัวอยู่นี่
หลายตัวอยู่ดิ
ตัวเด้
นี่โอ้ยบ่บูโอ้
มีน้ำเลี้ยวไปตั้งหากที่กันรถ
มันเป็นหยังนี่ก็กินบ่หมด นี่ปรากฏ ปลาอยู่ด้วยค่ะหมอเดือดบ่
เดือดอะไรนะ
บ่เอาขี้ออกบ่วะมึงเนี่ย อุ้ยบ่ อย่าว่าเถอะ
ว้ายเฮ็ดเสียวแต่มือนั่นกับมีด
เอาไว้จักนิ้วในเด้อว่าติ
เขาจะแท้เด้ถือมือคน
ได้แต่แนวใส่เด็ด
โอ้ขี่ที่เขาเลย
อู้บ่ได้บ่ได้บ่ได้เอาบ่ได้มันสิหาที่ดินโพด
อีหยังอย่าสิว่าเอาขี้เลย
บ่เอาบ่เอา
แต่ก็
ขี้ดินมีแต่ขี้ดิน นี่จงเฮ็ดกินผู้เดียว
ไม่อีหิวเลยเด้อค่ะทั้งที่กินบักม่วงค่ะแล้วค่ะ
แซ่บผมจะไปซื้อให้ขีดละ20 บาทในตลาดเนี่ย ขีดปลานิ่นน่ะ เฮียตับ
ลงหมอเลยค่ะ ข้าวหัวอยู่ค่ะหัวใหญ่ ที่ดินพร
ตับเนี่ยครับ
อ๋อนี่แม่นี่แม่
อันนั้นขี้ดินตักไม่พอเนี่ย
ตักยัง ใส่ยังหมดแล้ว
นี่ใส่อันนี้ไม่
ใส่ยังเนี่ย
ก้อนใส่
ต้องถามก่อนใส่หลายคนก็ได้ แซ่บ
เสียบ
ใส่เกลือสองคนบ่ได้ว่าแล้ว
สองคนใครอยู่ที่ใส่ทุกคนผู้มากสี คนก็ยิบปั๊บคนนี้ก็ยิบปั๊บคนนี้ก็ยิบปั๊บปั๊บใส่ทุกคน
เอาบอกถามกันนะ
เอากันเทไปปล่อยไปเลย
อันนี้ไปยายแปะเสียไปปล่อยเด้อค่ะรอบนึงหันได้ปล่อยบ่พูดตายเบิด
มาเสื่อมปรากฏยังมีอีกบ่
จากบ่รู้
เอาทำนี้เนาะไปได้บาท
ทำนั่นล่ะหาเฮ็ดอย่างอื่นจ้ะ
อ้าวคือบ่ปวด
มันโฟดแล้วมันโฟดจนมันเซาโฟดแล้วเนาะ
ลงเลยบอก
เอาเฮ็ดไฟเห็นเขาให้ดี กลัวใจ
พี่เด้อปลาตองพี่ตอนนี้
เอาสีใส่ พวกไอ้ยายแปะมันเอาลงไว้
ยังได้มือนั่นมันบ่แซ่บ
พากันเอาอยู่ไป
อันนี้ต้มปลานะจ้ะเด้อปลานิ้นใหญ่ปลาคอใหญ่แล้วก็เบิ่งเอ้าหัวปลานี่แม่นี่แม่หัวปลาคอนี่แม่โอ้ย คุณ
มาประกอบว่าจะได้
คุณน่ะ มีแตะของใหญ่ๆเลย
อันนี้ตำบักหุ่งไง
ปลาต้มปลาปลานิ้นก็มี พี่ปลานิ้นไงพี่ เอาพี่
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
โอ้ยเลือดไหลเลยทั้งถิ่นเบิดอันนี้
จานบ้านสวน
ปลาใหญ่เพิ่นบ่อยากได้มันก็ได้นี่แม่ปลาคอใหญ่นี่แม่
จะซักเนาะ
จะสังคักจะสังเนี่ย
แต่ผู้ใส่หยังบ่ได้ใส่เนาะบัดนี้ ตำบักหุ่ง
คุณน่ะหัวปลาใหญ่
ตำบักหุ่งผงอยู่รถนี่ใส่ไปกับ
ใส่แก้วแล้วใส่
บ่
เอาเจ้าว่าหันเจ้าใส่บ่ซั่นน่ะ
ปลาบ่ได้ใส่ยากเค็มแล้ว เค็มสุก บ่สุกแท้เกิดเป็นมนุษย์ชาติหน้าเกิดเป็นนก
นี่โจงยังนี่
หมกปลาหมกไข่ปลา หมกไข่ปลา ไข่ล้วนเลย
โอ้ กินแต่จ้าใจเย็นจะเปล่าอิ่มไง
คือยังไม่จง คือยัง
นี่มกสะเดาครับผม
เหมามาแล้วเหมามาแล้ว เหมามาแล้ว หัวเขาไป
เอาไหม
ประชาปะ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องได้กินข้าวเด้อ ฮะ
เอามาดูเอาไว้เราคนนั่งนี่
มาได้ไง
มามาแพ้
คนใหญ่เฮ็ดหยัง
มึงหมกลาบแน่มึงหมกลาบแน่ปิ้นไว้ยายแปะจะปิ้นไปหมกปิ้นหมกไว้
นี่เป่า
ลาบปลาตำมะฮุงต้มปลาโอ้แซ่บ
ปลาแนวไม่กินเลย
อันนี้เลี้ยวอันไปตองโป๊กอยู่เปิดเอาดีๆกันนี่
เอ้ยมีแตะวันแดงมาเลย
บัวท่านน่ะสุกดอก
ตักหัวบอกคนใหญ่อ้างคนนึง
ตักแล้วอ้างแล้ว
หอยเฟอรี่
โอ้ยบ่จุก
เอาซ่อนเขาขึ้นหลายอยู่เลยเหรอ
เอาไปไหม
ซ่อน
ตัวเด้อผลเนี่ยมันคือ โอ้ตับหมูบริการด้วย ปลากินนี่ได้หมกปลา
ผมหาต้น ใช้หน้าถุงพริกใช้น้ำหัน
ในกับตาในกับในเก่งยังไงคะ
หน่วย
เด็กเอาไปแล้ว
หมอไม่ได้หรอยังต้องใส่หมอ
แบบผักเน่า
ผมว่าเลยนะ
มะนาว
นะโอ้ยเดี๋ยวผู้ใดมี ให้ต้มปูต้มปลาต้มไก่โอ้โห
ใช่ว่าทอด
ที่แรกผมก็ใส่จะเกียร์นี่ เมื่อนั้นก็ต้มไก่ไปเลยว่า
สอง
โอ้ยนัวกับบักขามเนาะ ขอบคุณครับ
ประมาณหลายๆ
เอานั่นแหละไม่ได้หลายตัวไหน รถกระเป๋าไปแต่คุณ
ขอลูกกันนะ ตอนที่ตัดตาตั้งแต่ไหนก็ได้ล่ะ อย่างล่าง
ว่ายังไงเนาะ ว่าแล้ว
ทางก่อนมูจะเขาไม่
กินตับหง
เอาน้อยกว่าทั้งนั้น
อ๋อ
ตาละ หน่อยแล้วคุณนะ
มี เขาบอกว่าโง่มาก
แล้วบริบูรณ์จริง
ใช้พักเราเลย
ฮะ
เขาเรา เขาก็ปิ้งเนาะ
คิดว่าไปหา
จะซาหรอก
โอ้ลืมพักกระเดามาแต่มา
มาเด้อครับพี่น้องเอ้ยกินข้าวทีมงานออนไลน์ทั้งหลายก็ดี
สองวงคนเด้อเขาเนี่ย
มื้อนี่มากินข้าวยุบหนองไง หลังจากทำงานเหน็ดเหนื่อยว่ามาหากินข้าวแบบว่า
เฮ็ดจังไหนน้องสิล้มปากกันนะ ฮะกินจังไหน เอาไปคือเก่า
ระบบหมู่บ้านครับพี่น้องวันนี้ มากินข้าวที่หนองใหญ่ ฝนกระสีตกพี่น้องป้ากระแลมาหรอ หมกปลากระเต็มไปอยู่โอ้ย จะมันมีความสุขครับเนาะ ตามภาษาคนมีเงินเป็นที่ละครับพี่น้อง ท่านตัวกินร้านอาหารกันเมื่อกี่ขั้นไปกินหรอ อยากได้บรรยากาศดีๆใต้ร่มไผ่อันสวยงาม น้องไม่กระไรพี่น้องเอ้ยจับลาบเนี่ย
ไม่ก็ได้ครับของเพิ่น
ของเพิ่น ชีวิตที่มีอย่างไรพี่น้องเอ้ยจะหากันไรหาเงินก็ได้หาเจรล้านสองล้านก็เท่าไว้
ต้องไปพื้นน้ำ
เอาขักเอาแน่ต่อ เงินก็ได้ หาจักสองสามล้านก็เท่ามากินข้าวปลา ว่ามากก็ได้ กินแต่เหล้าขาวหน่อยมือนี่ <laughs> กินแต่เหล้าขาวหน่อย
ไปส่งก็ว่าจะกักนั่นกักกัก
ลาบปลาเขาเป็นไง
บ่มีบ่เหล้าขาวเคอรี่
โอ้แซ่บเลยสำหรับผม
แต่ก็ต้องกิน
อ้วนบ่อยากได้ปลาข้อก็ได้ว่ะ ลูกมังกรมันสิไหนค่ะ
ก็ไปจำขายเลย ไปรับขายก็แซ่บเลย
บ่แซ่บอันนี้แซ่บ จืดนะ
มันเปื่อยหมดเลย
ไม่หยังไม่หยัง
ก็ดอกมัน
สุกรสุกรไม่ยังโหด
ไปนี่แม่ก็ปวด
โอ้ยว่าท่านสุกบ่ลาบปลาเขาเลย
4 โมงแรงเนาะ
หมกกี่ปลาคนพ่อเอามากินเอาตัว
ลูกไงทั้งนั้นไปเบื้องน้ำ ลูกแล้ววันนั้น
กินปลากระเดาถ่าจนปลากระเดาหมดละ
ลงน้องตาทั้งลูก ปล่อยว่ามันยังไม่เหรอ
กินปลากระเดาถ่าจนปลากระเดาหมด
ปันปลากันไปกินเด้อพี่น้องเอ้ย บอกเดี๋ยว
เนี่ยแล้วมันอัดวิดีโอจังเลยมันจังว่าผมหมว
ตัดใส่
ห้าพูดห้าพูดจับได้ด้วย
ตัวเอาไว้อัน ปลาบูไหม
น้ำเหนียว
ว่ายไปไหนที่ดองอยู่
เนี่ย คุณคือมาใส่หรอวะ ป้าน้ำมามันต้มเอา
เทศปลา
เพียตัว
ผมโดนเทศได้ปลาที่ไอ้สดรัด
เอาเก็บเข้าไปอย่างนั้นเก็บขาด
ว่าปลาสิปันอันนี้
ปลา
หาไปนี่
ปลาใหญ่บ่
เออ
ทั้งมึงแจ้งทั้งมึงหวาน แรงดีแล้วฝน
เออ
ไปอีกเนี่ยนะ
เบิ่งน้ำกันตีเบิ่งน้ำกันตีซ้ายกัน
ปลาตองนี่
ว่าแตะวันมันครบพอแล้ว
ปลาตองกับแบงไปเลยเพื่อผู้คนอยากลาบ
เอาแต่
แบงไปเลยผู้เฮ็ดคือยืนอยู่นี่ผู้นี่คือผู้เฮ็ด
ไปขยายมันต้องมีรอบให้รอบมัน
ทำได้สนุก
หาว่าไม่ใช่หรอ
ก็ว่ามันเรียกดีนะ
อะไรเน่า
เดียว ต้องใส่สอง
ตัวละ35 บาท หลอดเลย เมื่อไหร่หอยหลอดแล้วอยู่ไก่มัน
โอ้น้ำปลาการนี่ว่าหอยเป่าฮื้อ
เอาตัวแต่ หอยเป่าหือก็สิได้กิน
มา
หอยเป่าหือแพงที่ตาย โตมันน่ะ แพงคือหยัง อันนี้กีมันหรอกเข้ามาใส่กินน่ะ
เพราะมันหาอยู่น่ะก็ต้องนี่ดิ
เกียงเลยครับ
แล้วแต่
เกี่ยวมาเลยครับ
มาสิให้เพิ่นไปอันนั้นละ
บอ กินได้เลยครับเพื่อหมูเพื่ออยากลาบไหม ไม่ยากหรอกผมซูมือนี่ผมฝากกันเบิดปลาซูมือนี่ ปลาตองนั่น
ทอดมันปลา
เออไว้ให้มันทอดมันปลาละ
ผมฝากกันเบิดแล้วซูมือนี่
แล้ว
มาเอาเร็วมาซ่าอะไรเจ้า
อ๋อ กันละ
โอ้น่ะปัญหาในหลายอยู่
กันอีกอยู่บ่
ล่าง
ตัดตองแม่บ่เอา
หลายด้วยนะ
บ่เอาไปต่อบ่ บ่กระถิ่นใส่กันมั่งเลย ปลาหน่อยบ่เอาอีกแล้ว ลำบากกว่าอีกแล้ว
เอาอยู่บ่
เอามากันมาผมก็เอาละ
กับปันใส่หมดทุกคนนั่นแหล้ว
ทำความสะอาด
ค่ะเสร็จไปเลยค่ะภารกิจไปหาปลาหนองใหญ่ของเฮากะกินต้มปลากินแล้วเรียบร้อยแล้วก็แบ่งกันอยู่หนองใหญ่มาได้ทุกคนอยู่ค่ะมื้อนี้แต่ว่าได้บ่หลายทองงวดหนึงหันนะคะแต่ว่ามื้อนี้ก็ไปกันหลายคนนะคะจังใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางเพจอีสานบ้านสวนเฮาในเด้อค่ะสิได้เพื่อสิได้มีคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้เบิ่งอีก จังใดสำหรับมื้อนี้อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย